สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วยวันเด็กวันครูค่ะ สาระที่เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ หนึ่ง ความสำคัญของวันเด็ก สอง หน้าที่ของเด็ก สาม คำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ ความสำคัญของวันครู ห้า หน้าที่ของเด็กที่ปฏิบัติต่อคุณครู
ความสำคัญของวันเด็ก วันเด็กแห่งชาติจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันจันทร์แรกของเดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เพื่อให้ประชาชนเห็นความสำคัญและความต้องการของเด็ก และเพื่อกระตุ้นให้เด็กตระหนักถึงบทบาทอันสำคัญของตนเอง โดยปลูกฝังให้เด็กมีส่วนร่วมในสังคม ทำให้โลกเริ่มจัดงานวันเด็กอย่างเป็นทางการ สำหรับวันเด็กแห่งชาติของประเทศไทย ตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปีนะคะคำขวัญวันเด็ก คำขวัญวันเด็กเป็นคำขวัญที่นายกรัฐมนตรีมอบให้กับเด็กทุกๆคนในวันเด็ก สำหรับคำขวัญวันเด็กปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีได้มอบคำขวัญวันเด็กด้วยคำว่า รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ว่าจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
ความสำคัญของวันครู วันครูตรงกับวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี ครูมีหน้าที่สอนให้นักเรียนมีความรู้ มีความสามารถ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการประกอบอาชีพในอนาคต สอนให้นักเรียนเป็นคนดี คิดดี ทำดี เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ วันครูจัดขึ้นเพื่อให้ศิษย์ระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ หน้าที่ของเด็กที่ควรปฏิบัติต่อคุณครู ช่วยเหลืองานเท่าที่จะทำได้ ปฏิบัติต่อคุณครูและผู้ใหญ่ด้วยการมีสัมมาคารวะ จบกันไปแล้วนะคะเด็กๆกับการเรียนรู้เกี่ยวกับวันเด็กวันครู เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ